สวัสดีค่ะ คุณแม่พักสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะจ้าปอ เอฟ ซี ทุกๆคนเด้อจ้า
ค่ะ มา
แก่ตัวว่าเศร้าจักเทื่อเนาะ เอฟ ซี เนาะ
ค่ะ มาติดตามคือเก่าเนาะคุณแม่เนาะสู่ต่อค่ะคุณแม่
สู้กันต่อเนาะเอฟ ซีเนาะ
มาเบิ่งสูตรคำนวณของคุณแม่พักอีกค่ะท่านผู้ชม
แม่บ่เคยเฮ็ดเด็กรุดหลายวีกปานจักเทื่อ
อืม
วีกนี้แฮง
สองสองวีก
<laughs> สองวีกซ้อนบ่เคยเห็นเนาะค่ะเบิดแฮงกับวีกเดียวก็กลับมา
ค่ะ อื
แต่ว่าวีกนี้เพิ่นแฮงมาถือสัญจรคือย่านแท้ว่า
ม ค่ะบ่เป็นหยังคุณแม่
ย่านปานใดก็ต้องสู้ตัวเนาะของเฮาเลือดนักสู้แล้วเนาะค่ะเนาะ
ค่ะแม่นค่ะ คุณแม่ก็คำนวณไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ
ค่ะคำนวณแล้วแต่วันที่สิบหกสิงหาพุ่นน่ะจ้ะเด็กออกแล้วก็คำนวณแล้วเรียบร้อยจ้ะ
อื ม ค่ะ นี่เด้อท่านผู้ชมเด้อ
เลข ค่ะเลขวิ่งก็มีแปดมีเก้าจ้ะเลขเด่นมีห้ามีหกมีเจ็ดจ้ะคือเที่ยวก่อนนี่เลขวิ่งแม่ว่าเขาแต่ว่าเขาเลขเด่นอยู่หกเจ็ดแปดแปดขึ้นบนหกเจ็ดมาข้างล่างจ้ะเที่ยวก่อนนะแต่ว่าแม่ผับบ่ได้จับเอาลงมาใส่งวดนี้แม่ลาดไปเบิดอะไรจ้ะไปบ่รอดดอกคือว่า
ค่ะ ค่ะ
หรือจังไดหรือมันสิรอดปองขาดจ้ะวะ
ไปไสบ่รอดเนาะคุณแม่กันไว้เบิดแล้วเนาะคุณแม่เนาะ
ว่ามันกันไว้อยู่จ้ะ
ค่ะ เอาไล่ให้ เอฟ ซี ฟังแหน่คุณแม่มีตัวใดเป็นตัวเน้นตัวกัน
เอาตัวเน้นก่อนเนาะจ้ะเนาะแต่ว่ามันเอาตัวรองเอาตัวกันขึ้นถึง
ค่ะ ค่ะ
ตัวเน้นคือแปดหกกับห้าเก้าเด้อจ้ะ
ค่ะ
ตัวรองนี่คือหกห้าเจ็ดห้าจ้ะ
ค่ะ
ตัวกันแปดห้าเก้าหนึ่งจ้ะตัวสำรองมันนี่ก็แปดหนึ่งเก้าสองจ้ะ
อืม
แปดสองเก้าสี่จ้ะเพราะว่าแม่เอาสูตรผสมจากสูตรโบราณกับสูตรกำลังวันผสมกันจังว่ามันก็ได้เป็นจังสี่ละจ้ะแปดสี่เจ็ดเก้าจ้ะ
อืม ค่ะ
แปดเจ็ดหกเจ็ดจ้ะ
ค่ะ
แปดเก้าหกเก้าจ้ะ
ค่ะ
แปดแปดเจ็ดเจ็ดจ้ะเน้นไปที่เจ็ดเจ็ดเด้อจ้ะ
อื มเน้นเจ็ดเจ็ดเนาะคุณแม่เนาะค่ะ
ถ้าถ้าเบิ้ลนะจ้ะ
คันแม่นเบิ้ลเนาะคุณแม่เนาะ
แมนค่ะ ถ้าเบิ้ล
ค่ะ
ถ้าว่าอยากซื้อหลายก็ซื้อแต่ค่านี่ก็ได้นะ เอฟ ซี ซื้อสูตรย่อก็ได้ตัวนี้คือแม่อ่านสูตรเต็มจ้ะ
ซื้อแต่ชุดย่อ ชุดเต็มด้านล่างชุดย่อด้านบน
แม่นค่ะสูตรเต็มด้านด้านล่างนี่แหละจ้ะคือคือสูตรย่อนี่มันสิมีแปดห้าเก้าหนึ่งจ้ะแปดหกห้าเก้า
ค่ะ ค่ะ
หกห้าเจ็ดห้าแปดหนึ่งเก้าสองนี่แหละค่ะคือสูตรย่อจ้ะ
อื ม ค่ะ คือชุดย่อของคุณแม่เนาะ
แม่นขั้นตามปกติอันถ้าเอาขึ้นมานี่แม่ก็คิดว่าเอาอยู่อยู่แต่ว่าเที่ยวนี่จักมันสิเป็นจังไดมันเรียกรุดเที่ยวหนึ่งสองเที่ยวแล้วหัวแม่มันก็บ่อยู่คือเก่าหั่นนะจ้ะ
อืมค่ะ
จะว่าเฮ็ดเด็กใหญ่บ่ถือกันจะว่าโทษเจ้าของจะว่าเจ้าของซัวอยู่จ้ะ
อืม บ่เป็นหยังคุณแม่บ่เป็นหยัง แต่ว่านี่ก็เป็นสูตรที่คุณแม่คำนวณมาแล้ว
ค่ะ แต่ว่าเด็กวิ่งแม่ก็เอามาจับใส่กัน
แต่ว่าตัวเลขนี่ของคุณแม่สูตรคำนวณนี่บ่เคยหลุดจักเทื่อเดะคุณแม่
บ่เคยรุดนะจ้ะว่ามันรุดแม่ก็ปวดหัวหนักเลยเครียดจัดเลย
มันเป็นจั่งใดมางวดสองงวดนี่เป็นจั่งใดนี
ดื้อดื้อจะจะว่าแม่แม่แม่คิดอยู่ว่าแม่ซัวเติบอยู่เพราะว่างวดก่อนเด็กเรียนแม่มีหกเจ็ดแปดเป็นหยังแม่คือบ่เอาหกเจ็ดแปดลงมาใส่ไว้พี่เอาหกเจ็ด
่ ค่ะ
หกแปดมันก็ถือแล้วเหลือแค่สองตัวบ่ลงมาจะว่าได้โทษเจ้าของนะเอฟ
อื
ซี จะว่าเที่ยวนี้แม่หมุนลงมาให้ไปเบิดสุโตแล้วจ้ะจะว่ามันก็เลยเป็นหลายตัวจ้ะ
มค่ะค่ะ อืม จับใส่ไว้เบิดทุกโตแล้วเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
วิ่งนี่คันแม่น
แม่ยามันดอดป้องขาดจ้ะ
คันแม่น เอฟ ซี เพิ่นมักวิ่งนี่ให้วิ่งแปดวิ่งเก้าบ่คุณแม่
แม่นค่ะ
ตัวเด่นนี่ก็คือห้าหกเจ็ด
แม่นค่ะแม่ที่เน้นที่เจ็ดจ้ะ
ตัวเด่น ตัวกันนี่แปดห้าเก้าหนึ่ง
ค่ะ
ตัวเน้นนี่คือแปดหกห้าเก้า
แม่นค่ะ ห้าเก้าฐานมากกับมาข้างล่างเด้อค่ะแปดหกนี่สิไปบนแม่คิดว่านะ
อื มค่ะ ส่วนตัวรองนี่ก็คือหกห้าเจ็ดห้า
คือคือแปดหามันก็ถือกันกับว่าเด็กน้อยเอาปืนมายิงหัวแม่อยู่หั่น้นะ
โอ มันเข้ากันกับความฝันของคุณแม่
แม่นค่ะมันเข้ากับความฝันหั่นนะจ้ะ
ค่ะ ส่วนตัวรองนี่ก็คือหกห้าเจ็ดห้า
คือคือตัวแปดหนึ่งนี่มันก็เข้าความฝันอยู่ แต่ว่าความฝันมันเป็นหนึ่งหนึ่งแปดนะนะจ้ะแต่ว่าเฮามาเฮ็ดมันมันได้จังซี่นะจ้ะ
อื ม ค่ะ ได้แปดหนึ่งเก้าสองเนาะคุณแม่เนาะ
แม่นแม่นค่ะ สูตรมันลงมาแนวนี้จ้ะ
บาดนี้ชุดล่างนี่เป็นตัวกันบ่คุณแม่
แบบว่ามันอยู่ในสูตรแม่แม่บ่กล้าตัดหั้นนะจ้ะ
ตัว อยู่ในสูตรอยู่แล้ว ก็เลยบ่อยากตัดถิ้ม
แม่นค่ะคันแม่นแม่สิตัดก็คือสิได้ซ้ำนี่ล่ะแม่หันบ่กล้าตัดคันตัดย่านออกกันนะ
อ๋อ โอ
แม่ก็เลยบ่กล้าตัดแม่
้ค่ะก็เลยบ่ตัดออกเนาะคุณแม่เนาะ
แม่นค่ะเอากันกันไว้นะจ้ะมักก็จัดคัดกะผ่านเด้อจ้ะเอฟ
ค่ะให้
ซี เลขเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดเด้อค่ะ
ค่ะ ให้ เอฟ ซี เบิ่งเลือกเอาเนาะคุณแม่เนาะ
พิจารณาเบิ่งจ้ะเอาตัวหนึ่งสองตัวหั่นน่ะจ้ะ
ค่ะ ชุด ชุดข้างล่างที่คุณแม่ว่าสิตัด แต่ว่าตัดใจออก ตัดบ่ได้นี่ก็คือ
กะกะซ้ำว่าแม่ตัดหั่นน่ะจะว่าแม่ขีดตรงนี้ แต่ว่าแม่ตัดในใจเจ้าของหั่นนะ <laughs> แต่ว่าบ่กล้าตัดคักๆกันนะบ่กล้าถอดออกคักๆ
ค่ะ ค่ะ ก็คือ ค่ะ แปดสองเก้าสี่
คือคือตัดในใจเฮาหั่นล่ะ
แปดสี่เจ็ดเก้า แปดเจ็ดหกเจ็ด
ค่ะ มันสิออกบ่ตัวตัด
แปดเก้าหกเก้า แปดแปดเจ็ดเจ็ด แต่ว่าเลขเป๋าหรือว่าเลขไอ้นี่คุณแม่นี่เน้นก็คือเจ็ดเจ็ดเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
เจ็ดเจ็ดที่คุณแม่เพิ่นเน้น
ถ้าถ้า ถ้า เอฟ ซี ว่ามีศูนย์เนาะจ้ะถ้ามีศูนย์ก็คือแปดศูนย์เก้าศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์แม่คิดว่ามันเป็นไดซ้ำนี่แหละจ้ะ
คัน คัน เอฟ ซี มักศูนย์นี่ก็คือแปดศูนย์
แม่นค่ะ เอาเอามาใส่อันเด็กเด็กตัวอันเด่นของแม่เนี่ยนะเอามาใส่ห้าใส่หกใส่เจ็ดจังสี่นะค่ะ
โอ
แปด้ ศูนย์เก้าศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์จังสี่นะจ้ะถ้าว่ามีศูนย์น่ะนะจ้ะ
คันมีศูนย์ก็คือให้ใส่ข้างบนเลยเนาะคุณแม่เนาะ
แม่นค่ะใส่ใส่เด็กที่ห้าตัวนี่แหละจ้ะ
อื
ห้าหกเจ็ด
ม
แปดเก้านี่แหละจ้ะ
ค่ะ
ให้เอามาใส่ท้ายเลยจ้ะถ้าศูนย์มี
อืม คันท่านผู้ชมมักศูนย์ก็คือ
แม่น
เอาใส่วิ่งศูนย์วิ่งแปดวิ่งเก้า
ค่ะ กับสามศูนย์หั่นนะจ้ะตัวหนึ่งคือคือว่าว่าเพราะว่าแม่ฝันว่า
ห้าหกเจ็ด
สี่ทุ่มโอ้อันตีสี่สามสิบนาทีเนาะเฮาดื่มเบาเนาะหันละว่าตัวหนึ่งว่า
อื มค่ะค่ะ
เพื่อเพื่อเป็นเด็กหันนะแม่ก็บ่จักจักสิเป็นบ่เป็นหันนะจ้ะ
ค่ะ
เอฟ ซี
ค่ะก็พิจารณาเอาเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะพิจารณาเบิ่งจ้ะว่าจะว่าโอ้ยยายหานี่คือบอกเด็กหลายโตแท้ใจแม่นั้นบ่ได้หลายโตดอกจ้ะแม่คันสิแม่เลือกเอาสองโตแม่ก็สิเอาแปดหกกับห้าเก้าห้าเก้าฟันล่างหั่นน่ะจ้ะ
<chuckles> ค่ะ อื ม ห้าเก้านี่คุณแม่ฟันล่างเลย
ล่างอย่างเดียวจ้ะ
แปดหกก็ล่าง
แปดหกแม่คืนว่ามันสิไปข้างบนจ้ะถ้ามันเป็นนะ
อ๋อ คันสมมุติว่าคุณแม่มัก คุณแม่โตที่คุณแม่สิซื้อนี่ก็คือฟันให้เลยคือ แปดหก แล้วก็ห้าเก้า
แม่นค่ะนี่เด้แม่ซื้อห้าเก้ากับแปดสามซื้อลอตเตอรี่จ้ะเพราะว่าแม่สอบแต่ลอตเตอรี่เพราะว่ามันจึงถือลอตเตอรี่นะจ้ะ
อื ม นี่เด้อค่ะท่านผู้ชม คุณแม่พักเพิ่นซื้อไว้แล้วลอตเตอรี่เพิ่นสี่ห้าเก้าแล้วก็ห้าแปดสามค่ะท่านผู้ชมตัวเลขที่คุณแม่เพิ่นมักเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเพิ่น
แต่ว่าแม่คิดว่ามันสิถือกี่ดอกอยู่ในสุดตัดสุดทั้งเทิงข้างบนนี่นะจ้ะ
อื ม คันมัน
บ่ตัวใดก็ตัวหนึ่งอยู่ดอก
คันความมั่นใจของคุณแม่นี่ก็คือชุดบนที่ขีดไว้
แม่นค่ะสูตรตัดขึ้นมาเทิงนี่นะจ้ะ
อื ม ค่ะท่านผู้ชมจั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะสำหรับ
ถ้าเบิ่นเอาเจ็ดเจ็ดตัวเดียวจ้ะเพราะว่าแปดแปดแม่ก็กันไว้ซื่อๆดอกเพราะว่ามันมาในสูตรก็ได้เอานะจ้ะ
ค่ะ อ๋อ คันเลขเบิลนี่ก็คือเจ็ดเจ็ด
แม่นจ้ะ
เน้นเจ็ดเจ็ด
แม่นค่ะเน้นเจ็ด
แปดแปดนี่คือกันไว้
แม่นค่ะ
อืมค่ะท่านผู้ชม
เพราะว่าแม่เด่นเจ็ดอะเด้
อืม ค่ะค่ะค่ะนี่ก็เป็นสูตรคำนวณของคุณแม่พักค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
เข้าทุกงวดเด้อ เอฟ ซี แต่ว่ามีงวดวังหันแล้วก็งวดก่อนนั่นล่ะค่ะผิดพลาดก็ขอโทษขออภัย
มันผิด
เอฟ ซีทางบ้านหลายๆเนาะค่ะเนาะ
แม่เฮ็ดเด็กอันบ่เคยผิดพลาดสสอนสองสอนสามสิจักเทื่อดอกจ้ะ เอฟ ซีแต่ว่างวดนี้แม่แม่ก็ย้านที่สุดเติบอยู่เพราะว่าเลขสัญจรน่ะนะจ๊ะ
ค่ะ อืม ท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณแม่พักหลายๆเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะ
ค่ะ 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 สวัสดีค่ะ เอฟซี และจ่าป้อจ้ะ
ค่ะ ที่แบ่งปันแนวทางเนาะค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ โสกๆมันๆจ้ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของคุณแม่พักเนาะค่ะเนาะวิ่งแปดวิ่งเก้าค่ะ เด่นนี่เด่นห้าหกเจ็ดเนาะค่ะท่านผู้ชม ตัวกันนี่แปดห้าเก้าหนึ่งค่ะ ตัวเน้นนี่จะเป็นแปดหกห้าเก้าเด้อค่ะท่านผู้ชม ตัวรองนี่จะเป็นหกห้าเจ็ดห้าแปดหนึ่งเก้าสองเนาะค่ะ ส่วนด้านล่างนี่ก็จะเป็นแปดสองเก้าสี่แปดสี่เจ็ดเก้าแปดเจ็ดหกเจ็ดแปดเก้าหกเก้าค่ะแปดแปดเจ็ดเจ็ดค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าให้ก็ให้ท่านผู้ชมเลือกเอาเนาะค่ะเนาะแต่คุณแม่พักเพิ่นว่าโตวด้านบนคุณแม่พักเพิ่นจะมักค่ะ เพิ่นจะมักโตแปดหกแล้วก็ห้าเก้าเนาะค่ะเนาะที่เพิ่นเน้นให้เนาะค่ะท่านผู้ชม ส่วนด้านล่างก็จะเป็นตัวกันไว้ค่ะคันท่านผู้ชมมักก็สามารถเลือกเอาตัวใดก็ได้ที่ท่านผู้ชมมักชอบเนาะค่ะเนาะเอาไปเป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชม ในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งกันยายน สอง พันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเด้อค่ะคันท่านผู้ชมท่านใดยังบ่กดติดตามก็ขอฝากช่องของจ่าป้อนำเด้อค่ะท่านผู้ชม กะสำหรับคลิปนี้ก็ สิลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ โชคดีกับตัวเลขของคุณแม่พักเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ